ห้า ได้มาพันหกแล้วเพื่อน ยังไหลต่อ อุ้ยไหลตัวแพงต่อด้วยเพื่อน ดอกนี้ยังไหลอยู่อีก ยังไม่จบ ได้ลุ้น scatter ด้วยเพื่อน ต้องมาแล้วจังหวะนี้ เอาเข้าให้เราเพื่อน คำเตือนสำหรับน้องๆที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์ ผมแนะนำให้เรียกพ่อแม่พี่ป้าน้าอาญาติโกโหติกาของน้องๆมานั่งดูข้างๆเพื่อให้คำแนะนำกันไปด้วยนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องอย่าไปหยองกับอองเองครับเพื่อนๆวันนี้อ่องจะมาเล่นเกม Spirit World Wonder เหรอถ้าอ่านผิดตรงไหนไปต้องขออภัยด้วยนะครับผม เกมไอเนี่ยหน้ากากคาบุกินี่แหละเอาเรียกง่ายๆแล้วกันเพื่อนๆอ่องออกมากับทุน สามพัน บาทนะครับผม สามพัน บาทเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กำไรจากนี้หรือเปล่านะเพื่อนๆขอดูรายจ่ายสักครู่อ่องไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเหมือนกัน สดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้ไปดูคนอื่นเขาเล่นมาแล้วแบบเซียนเลยครับผม <laughs> ต้องเอามั่งแล้วต้องเอามั่งแล้วเห็นแตกก็แตกดีเหลือเกิน scatter สามตัวรู้คร่าวๆ ตัวรู้เอาดูดูแค่ตัวแพงๆก็พอแล้วเพื่อนเอาลุ้นแบบ ลุ้นเราได้ลุ้นสัญลักษณ์ลงมาตัวแพงๆก็พอแล้ว รายละเอียดอื่นเดี๋ยวไปรู้กันในเกมแล้วกันนะเพื่อนๆ <laughs> โอเคหน้ากากคาบุกิจ่ายแพงสุดแล้วรองลงมาคอยาว แม่นางคอยาวแล้วก็เป็นไอ้นี่เก้าหางมันนะจิ้งจอก <laughs> จิ้งจอกแล้วเป็นกัปปะครับผมโอเคตัวแพงๆโอ้ยกัปปะก็ไม่แพงแล้ว มีแพงอยู่แค่สามตัวนะครับเพื่อนๆคาบุกิแม่นางคอยาวแล้วก็ ไอ้อะไรน่ะ จิ้งจอกอะสุนัขจิ้งจอกแต่ไม่น่าใช่เก้าหางนะ <laughs> คนละเรื่องไอ้สัตว์ <laughs> ไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับท่านผู้ชม ขอเริ่ม bet ทุน สามพัน ขอเริ่ม bet ไปที่ สี่สิบ แล้วกันนะเพื่อนยืนพื้นไปที่ bet สี่สิบ นะครับผมเดี๋ยวปล่อย auto ไปแต่ก่อนอื่นก่อนไปรับชมความสนุกกัน เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ่องกันด้วยนะครับผมขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยครับเพื่อนๆ โอเค ไปเริ่มเลยดีกว่าอ๋องขอปล่อย auto ไปเรื่อยๆก่อนนะครับยืนพื้นที่ bet สี่สิบ ไปก่อน ถ้าใครมีเคล็ดลับอะไรดีๆเกี่ยวกับเกมนี้เพื่อนๆช่วยกรุณาเห็นใจออกมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแบ่งประสบการณ์ความรวยให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รู้กันนะครับผมอ๋องจะได้เอาไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนเอามาลองใช้แล้วมาอัดคลิปแล้วนำเสนอให้เพื่อนๆคนท่านอื่นได้รับชมกันนะเพื่อน เผื่อถ้ามันดีจริงจะได้เอาไปทำตามโอ้โหเสียดายน่าเป็นน่าเป็นไอ้คอยาว ไม่เข้าคอยาวให้เรานะเมื่อกี้นะ แม่นางคอยาวต้องตกแล้วโอ้โหได้ตัวคิวมาแทน อือหือจิ้งจอกลงมาแม่นางคอยาวไม่เข้า ไม่รู้นะว่าปล่อยหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีโอกาสเข้า scatter หรือเข้า free spin ให้เราหรือเปล่าในแค่ทุน สามพัน บาทนะครับผมมาช่วยลุ้นกันไปนะเพื่อน โอเคดอกนี้ ได้จิ้งจอกอยู่มือมือแถวแรกโอ้ได้เป็นเคมาก่อนโอ้โหไม่เข้าให้เราเพื่อนไอสัตว์สองหน้าแม่งเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นตัวที่ไม่มีเปลี่ยนไปทำไม <laughs> นี่เลยที่ผมเห็นเกมแรกแล้วประทับใจกับเกมนี้เลยนะเพื่อนเอาจริงๆนะเจอหน้ากับปะแล้วผมรู้สึกอยากเล่นมากอุ้ยอุ้ยหน้ากากคาบุกิเข้าเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นตัว A โอ้โห เปลี่ยนเป็นสิบเปลี่ยนเป็นตัวที่ไม่มีอีกแล้วเพื่อน แต่เกมนี้เหมือนจะดีอยู่อย่างนะเพื่อนพอตอนไหลปุ๊บตัวคูณก็จะคูณไปเรื่อยเนี่ยดูดิเต็มเต็มหน้าอย่างนี้เพื่อน ตอนนี้ไปคูณสามแล้วได้ใช้ไหม แม่นางคอยาวโอเคได้ใช้นี่อยู่แม่นางคอยาวต้องลงแถวสองแล้วสวยเต็มเต็มดอกนี้ได้มาพันสี่ร้อยแปดบาทเพื่อนๆคูณห้าแล้ว คูณห้าแล้วเปลี่ยนไปอะไรโอ้โหนึกว่าเปลี่ยนไปในโคมไฟ เย็ดแค่ขออนุญาตตบมือให้ดอกนี้ แตกนอกให้เรามาหนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปดบาทครับผม โอเคเปิดแป๊บเปิดเปิดเกมมาดีเพื่อนเปิดเกมมาดีอยู่ ไปดูกันเรื่อยๆอย่างนี้น่าจะมีโอกาสเข้า free spin ข้างนอกให้เราอยู่นะครับผม เปลี่ยนเป็นตัวที่มีโอเคคาบุกิสามตัวเลย จิ้งจอกแถวแรกจิ้งจอกแถวแรกไม่มาแล้วไง ดอกนี้ได้ตัวมือจิ้งจอกแถวแรกต้องตกมาก่อนเพื่อได้ไปต่อ กับป่าแถวสามก็ได้กับป่าแถวสามไม่เข้าให้เราเพื่อน เกแถวเก้าแถวสามไม่เข้าด้วย อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าใครมีเคล็ดลับได้ดีโอ้โหแม่นางคอยาวเต็มๆไปโอ้โหได้แค่หกสิบเพราะคูณยังน้อยอยู่นะแต่ไหลไปเรื่อยก่อนโอเคตอนนี้คูณห้าได้ใช้ไหมสิบ สิบต้องมาแล้วแถวแรกเปลี่ยนเป็นสิบไปก่อนเปลี่ยนเป็นสิบไปก่อนโอ้โหไม่ได้ใช้คูณห้าครับเพื่อนๆ เกมนี้มันคล้ายๆกับเกมมาจองเวอยู่นะเพื่อนไอ้ไอ้มาจองเวสองอยู่นะคล้ายๆกันอยู่นะอ๋องว่า เปลี่ยนเป็นตัวเดียวกันโอเคเปลี่ยนเป็นเค ยังดีเป็นคูณหนึ่งแค่คูณหนึ่งเองเพื่อน โอ้โหหาตัวหาหาตัวเข้าไม่เจอเลย ผ่านไปแล้วยี่สิบห้าหมุนครับเพื่อนๆได้กำไรอยู่ หนึ่งพัน บาทกับการแตกนอกมาให้เรา โคมไฟแถวแรก โคมไฟแถวแรกต้องลงแล้วเป็นกระปะมาแล้ว ไอ้โคมไฟปีศาจนะไอ้ตัวเมื่อกี้ แต่ยังไม่เห็น scatter แบบมาสองตัวเลยเพื่อน มันจะเข้าให้เราหรือเปล่า เริ่มเงียบแล้วด้วยเริ่มว่าวแล้วครับเพื่อนๆ คิวสวยได้คิวอยู่ดอกนี้เต็มๆแต่คูณน้อยนะเต็มหน้าแต่คูณน้อยโอเคยังไหลอยู่ ต้องเปลี่ยนเป็นตัวมือโอ้โหเปลี่ยนเป็นสิบแล้วสิบแถวแรกมีซะที่ไหนล่ะอืม ถ้าเจอตัวนะ จะเอายันไปแปะหน้าผากมัน <laughs> เคสวยไปต่อ ไหลไปต่อก่อน เปลี่ยนเป็นเคก่อนโอ้โหเปลี่ยนเป็นกับปะแล้วไงแล้วแถวสองไม่มีกับปะอีก ท่านผู้ชม ผ่านไปแล้วสี่สิบหมุนแรก สี่สิบหมุนแรก ตัวกระปะโอ้โหเปลี่ยนเป็นตัว J แทนกระปะแถวสองต้องลงแล้วจังหวะเนี้ยกระปะกระปะมาเอากระปะแถวสองก่อน กระปะแถวสองโอ้โหกระปะแถวสองไม่ลงแล้วเปลี่ยนเป็นตัว J แถวแรกก็ไม่มีตัว J ครับพี่น้อง Q แถวสามลงมาโอเคดีเป็นเป็น Y ต้องเปลี่ยนมาเป็นมือเอ้าไม่ต้องเปลี่ยนมือแล้วโอ้โหอะไรเอ่ยเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นตัวเดียวกันหมดเลยโอ้โหแต่เป็นตัวถูกครับเพื่อนได้ใช้คูณห้า ได้มาพันหกแล้วเพื่อนยังไหลต่ออุ้ยไหลตัวแพงต่อด้วยเพื่อนดอกนี้ยังไหลอยู่อีกยังไม่จบได้ลุ้น scatter ด้วยเพื่อน ต้องมาแล้วจังหวะนี้ เอาเข้าให้เราเพื่อนเย็ดแค่แตกนอก สองพันสองร้อยเก้าสิบ ครับผมแถมเข้า scatter ให้เราอีก ได้ได้เข้า free game เพื่อนๆขออนุญาตตบมือให้หนึ่งที เรียก Snoop Dogg มาด้วย เฮ้ยยังยังยัง Snoop Dogg ไว้ก่อน เผื่อข้างในมันไม่แจกเราอย่าเพิ่งรีบดีใจนะเพื่อนๆอะไรก็เป็นไปได้แต่ตอนนี้เราได้มาแล้ว สองพันสองร้อยเก้าสิบ ก่อนที่จะเข้า free game นะผมมาลุ้นใน free game กันอีกเพื่อนๆว่าจะได้อีกสักเท่าไหร่กันนะผม จากตัวคูณหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะเป็นสาม หก เก้า สิบห้านั้นเพื่อน มาช่วยอ่องลุ้นไปด้วยกันนะผม ขอไหลๆไปก่อนสวยดอกแรกคูณหกได้ใช้ไหม คิวแถวหนึ่งแถวสามโอ้โหจะใช้คูณหก สามขอให้เปลี่ยนไปเหมือนกันสวยตัวเคเต็มหน้าจะใช้คูณเก้าเพื่อน คิวแถวสามไม่คิวโอ้โหไม่เป็นคิวนะเปลี่ยนมาเป็นเก้า คูณสิบห้าไม่ได้ใช้ครับเพื่อน น่าเสียดายถ้าคูณสิบห้าได้ใช้เมื่อกี้นะ มันจะแบบสวยงามพระรามแปดพระรามเก้าพระรามสิบมากๆครับผม <laughs> ขอตัวแพงๆหน่อยเพิ่งจะจ่ายมาแค่สองพันเก้ายี่สิบเอ้ยไม่ใช่ดิสี่ร้อยกว่าบาทเองดิ โอเคได้ตัวเจเก็บคูณไปก่อนไม่เป็นไร แล้วตัวแพงเข้าจ่ายดอกหลังๆ แรกๆไม่ต้องรีบเข้าตัวแพงมาก็ได้ อือหือเสียดายจิ้งจอกแถวสองเมื่อกี้ไม่มีเพื่อน เอ้ยเบาไปจะจ่ายให้แค่สี่ห้าร้อยเงินในฟรีเกม โอ้ยเกิน เกินไป ดีนะเมื่อกี้ไม่เรียกสนูด็อกมาให้ก่อน จ่ายมาแค่หกร้อยหกสิบบาทกับการเข้าฟรีเกมในราคา bet สี่สิบเพื่อนๆเกินไปปะล่ะ โอ้โหแต่ยังดีนะมันแตกนอกให้เรามาก่อน สองพันสองร้อย ถือว่ายังโอเคได้อยู่ยังพอจ่ายอยู่ ไปดูกันต่อเพื่อนขออนุญาตปรับ bet ไปที่ หก หกสิบบาทครับผม แหมไหลไม่ยอมให้ปรับเลยนะ ยังไหลอยู่ที่คูณห้าได้ใช้กับตัวอะไรเอ่ย ไม่ได้ใช้ครับเพื่อนคูณห้าไม่ได้ใช้ขออนุญาตปรับ bet ไปที่หกสิบเพื่อนๆใครมีเคล็ดลับอะไรดีเกี่ยวกับเกมนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกอ๋องหน่อยนะครับผม อืมจิ้งจอกแถวสามไม่เข้า โอเคได้ Q A แถวสามมาไหม ยังไหลอยู่เอา K แถวหนึ่งมาก่อน อือไอ้ต้องเปลี่ยนเป็น A สวยได้ไหลต่อ A แถวสาม Q แถวสามอุ้ยเข้า scatter ให้เราเข้า free game ให้เราเฉยเลยเพื่อนนะครับ bet หกสิบไอ้เชี่ยมาแบบงงๆมายังไงครับเนี่ย ไปดูกันเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอกแรกว่าไง ดอกแรกว่ายังไง ดอกแรกว่าวไปแล้วครับเพื่อนๆดอกสองอ้ามาได้ไหลอยู่ไหมโอ้โหไม่มีตัวไอสัตว์เห็นวายมาชื้อใจชื้นแล้วแต่ไม่เข้าไม่ไหลให้เอาสิบแถวแรกมาก่อนได้ไหลต่อเปลี่ยนเป็นสิบโอ้โหเปลี่ยนเป็น J โอเคยังได้อยู่ สิบต้องมาก่อนโอ้โห วายไปเข้าแถวสาม เกินไป จ่ายมาร้อยสามห้าก็ไปหกสิบไปนะอุ้ยดอกนี้ได้อยู่แต่คูณน้อยไปหน่อยอุ้ยกระปะเต็มเต็มหน้าดอกนี้แต่แค่คูณสามเอา J แถวสามมาก่อนสวย คาบุกิแถวแรกต้องลงแล้วสวย ขอตัวแพงๆอะไรเอ่ยสี่ตัวเนี่ยมาทัวถูกแต่ได้ใช้คูณสิบห้าถือโอเคเพื่อน ดอกนี้ดอกนี้ดีอยู่ดอกนี้ดีอยู่ สวยยังไหลต่ออยู่ด้วย อะไรเอ่ยสุ่มมาเป็นสิบมาก่อนโอ้โหเป็น K แถวสองไม่มี เคดอกนี้ขออนุญาตตบมือให้งามๆเลยครับผม ดอกนี้จ่ายมา สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท มาเข้ากระปะดอกเดียวเพื่อนกระปะเต็มๆขนาดคูณน้อยนะถ้าเป็นคูณสิบห้าจะขนาดไหนเพื่อน ไม่อยากนึกภาพเลยเห็นภาพแล้วสยอง <laughs> ฮ่าเกี่ยวที่อะไรกัน <laughs> โอ้โหมือแถวสามไม่มีเพื่อนไปดูกันต่อ วายได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ โหจะจ่ายแค่ดอกเดียวเหรอ จะจ่ายแค่ดอกเดียวเหรอสิบแถวสาม โอ้โหจิ้งจอกแถวสองไม่มีเหลืออีกสองหมุนครับเพื่อน โอ้โหได้เก้าอยู่เอาเจดอกแรกมาก่อนได้โลได้ไปต่อ เจดอกแรก เคก็ได้ โอ้โหไม่เข้าให้เรานะดอกสุดท้าย จะมีอะไรสวยๆไหมไม่มีครับผม โอเคขออนุญาตตบมือให้หนึ่งทีสำหรับดอกนี้ที่จ่ายมา สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม บาทครับผม อ่าครับผมเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการเข้า free spin ในช็อตนี้ไป อ๋องขอฝากไว้เท่านี้กันเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดถูกใจให้อ๋องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราขอจากลากันเข้านี้ครับเพื่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย